กิจกรรมสวดมนตความเพียรพระปิตาย่าสตีราวลงู่ทั่วชิตพโ,โนได้ลาดหนึสองแครั้งที่9กตรงกับวันที่12บสกุมภาพันธ์2569 แบบนี้เป็นครั้งที่95ตรงกับวันที่12กุมภาพันธ์ส5 6 9ิข้าพเจ้าราชิตพนโนได้ทันหนึขอเป็นมาจาสรราธยาพุทธมนต์ถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาเน่องค์พระวปฏิเทวรา,าองค์สมภูรสมเด็จลุนรปบุบุญเดชระบุศิราตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนดามันีขอเทพเทวดาเจ้า,าทั้งหลายโปรดจงมาที่มา,า,าในการสวดสารยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคพลธัตันไตรคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธออันคววรกก่่าาสสยมตไป บทสวดชุนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาไยสุอัตตาคจุเทวดาสัทธมังมุนิราชาสาุนันตุสะโมคะทังสักเเกขขเมจารูเปยคิริสิคาราตเตจตริเขวิมวานีทีเปรตเถจขาเมตารุวนะคาอเนิเ้แค่หัวุมมีแเคเ่ต พุ่มมาจายันตุเทวะจารัทธาวิสเมยการนาพนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวาราวาจะนังสาธะโภเมสุนันตุธรรมสวนาค์ารวยมทันตาธรรมสวนาคารวยมทันตาธรรมสวนาคารวยมทันตาบทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสัมคาวโตรลาตุสัมสวรรสะนะโมตัสสัมคาวโตรลาตุสัมสวรรสะนะโมตัสสัมคาวโตรลาตุสัมสวรรสะ บทสวดสัจจเกเรคาถานะทิเมสลังอัญญพุทโธเมสลังวรังเอเดนะสัจจวัชนะโสติเมขตุสัพพทานะทิเมสลังอัญญธรมโมเมสลังวรังเอเดนะสัจวัชนะโสติเมขตุสัพพทานะทิเมสลังอัญญสังโฆเมสลังวรังเอเสัจวัชนะโสติเมขตุสัพพทา บทสวดมหาการโรนิยังโกนาโถติอักทิกาคาถามหาการโรนิโกนาโถอัธยาสภปะนินังปุเรตวะปรมีสัพาพประตสมุทรบุตรบังเอเตนัสัตวะเจนะมาคั่นตัวสมุปตะวะมหาการโรนิโกนาโถอินทะยาสภปะนินังปุเรตวะปรมีสัพาพประตสมุทรบุตรบังเอเตนัสัตวะเจนะมาคั่นตัวสมุปตะวะมหาการโรนิโกนาโถสุข้ายาสัภปะนินังปุเรตวะปรมีสัพาพประตสมุทรบุตรบังเอเตนัสัตวะเจนะมาคั่นตัวสมุปตะวะ เบอร์สวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมะยังภะงกวาสเกสุวิหารติกะปิลาวตุสิมิงภาวเนมาหาตาภิกขุสังเคนัสสัททิงปัญจมัตติหิภิกขุสติหิสะเพให้วาระหันติหิทัสหิจารโรคระหีเทวานาเยปุรและสันิปิตาหุนติภาควรรณังนัสานายาปิขุสังกันจะอาทะโคจตุนังสุธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาทะโคสีอายังโคภะงกวาสเกสุวิหารติกะปิลาวตุสิมิงภาวเน มาหาตาพิกุสังเขนัสสติงกันจะมาเตหิพิกุสตเตหิสะเพใหะอรหันเตหิตาสหิตจากโรกาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปเดตะพุนติปะขวันตังนัสานายาพิกุสังกัญจาันนุนามยัมปิเยนามภะควาเตนุปัสสังเกยามมาอุปัสสังกมิตตาวะภะกวัโตสันติเกปาเจกันสาวะยพาสยามาติอาตะโกตาเทวตาสยาทาปีนามาภราวาปริโสสมันติตังวาภาหังปัสสระยาปัสสริตังวาภาหังสัมมินชียเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะกัวัโตปุระโตปตุระหังโซ อาตทโคเตเรวตาปะกวันตังอาภิวาเนตวะเอกมันตังอัตังสุเหตุกามันตังติตาโคเอกาเรวตาปะกวาโตสันติกเกอีมังการังอาพาสีมาหาสมัยโยวานาสวิงเดวะกายาสัมมาคตาอาคาตัมหะอิมังทามสมายังทักกิตายะวะอปาราชิตตังกันติอาตทโคอปาราเดวตาปะกวาโตสันติกเกอีมังการังอาพาสีตาเทวีขโสมมาทังสุจิตตังอตัณโนอุชุกกรมกังสุสาราธิวาเนตานิคะเหตุวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อาังโคอัปปาราเทวตาภกาวโตสิณิเกอิมังค์ะังอาพาสิเชตวะขีรังเจตวะปริคังอินทักขีรังโอหัตจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตันทาสุตันทาสุสุนาคาติอาังโคอัปปาราเทวตาภกาวโตสิณิเกอิมังค์ะทังอาภาสิเยเกจิพุตังสรนังกันตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเตหังเทวกายังปริปุรสันติเตอาตะโคภกาวาวิคุอามันเตสิเยปุเยนาปิกเวรัสสุ โลกะทาตุสุเทวตาสนิปปติตาหุนติตถาคตังทัสสนัยะภิกขุสังขัญจาเยเวีเตวิกเวไอเฮนุงอติตามัทนาังอรหันตสัมมาสัมพุทธัเตสัมปิภะกขวันตานังเอตาวารามายวะเทวตาสนิปปติตาไอเฮนสุงเสยตาปิไม่ห่างเอตรังหิเยปิเตวิกเวอภิวิสันติอานาคตาม ต่อมมาสัมพุทธาเตสปิภักข์วันตานังเอตตาบาระมียวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยามาปิไมหังเอตารหิอาติกิสัมมีผิกัเวเทวกายยังนามานิเกตยิสัมมีผิกัเวเทวกายยังนามานิเทสิสัมมีผิกัเวเทวกายยังนามานิตังสุนันทาสัตุกลงมารสีกโรธาภาสิสัมมิติเอวัมันเตติโคเตวิกุปะคะวะโตปะจจสุสุงปะคะวะเอตตาโวจา สีโรกามานุกัสสามิยะถาภูมิมาตถา,าสิตาเย yeah, สิตาคิริคภอรังปะหิตตาสมมหิตา ปุถุสีหวาสันลีนาโรมาหังซาภิสัมภุโนโอทานตมานาซาสุทธาวีปสันนมนาวิลาพีโยบัญจสเตยตาวะวเนกาปิราวัทเวตาโตอามันตยิสัทธาวเกศสนิระเตเทวกยยาภิกันตาเตวินาถภิกขะวเตจะอัตตปมาการุงสุตตะวุตสัสสานังเตสัมปรตูอัหุยนางอมันุนสานาทสนังอาเปเกสตะมาทักคุงสหัสสังอัตสัตตเริงสาตังเอเกสหัสสาังอมันุนสานัทสุง อาเบเกนันตมันตะกุ้งทีสาสะพาปุตตาอาหุงตันจะสะพังอภินญะยะวะวัคิตวานาจโกมาตาโตอามันตะยิสัทธาสราวะเกนตสนิรเตเทวะกายะอภิกันตานตวินาถาภิกขะโวเยโวหังกิตะยิสามีกิรหิอนุปปัสโซสาตาสะหาสาวายะฆาภูมากับปีรวัฏถาวะอิทธิมันโตชุติมันโตนันโตสัสินโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนาสัพริงวันังชาสะหาสาเฮมะวัตายะฆานานตะวันินโนอิทธิมันโตชุติมันโตนันโตสัสินโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนา สัมพิงนังซาตาคีราติสหสซายา่านานาตวันนโนอิทิมันโตชติมันโตวันันโตสินโมธมานาอภิกรมพิพุทธาสัมพิงนังอิเตเตโสราสหสายานานาตวันนีโนอิิมันโตชุติมันโตวันอันโตสินโมทธรมะนาอภิกรมพิพุทธาสัมพิงนังเวสามิตาบัญจสตายา่านานาตวันนโนอิทธิมันโตชติมันโตวันะอันโตสัชินโมธรรมานาอภิกรมพิพุทธสัมพิง n ัวนังกุมพิโรราชกอิโกเวบุรษ อิโกโซผู้ข้าสมิติมวรรังปุริมันจะทิสังหัราชาทัตตรัทธโอปัสสติคันธภนังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาปิตตสะพาะโวินทนามามหปราอิทิมัโตชิติมัโตวันัโตสัสสิโนโมธัมมานาภิกขมงภิกขุนางสมิติวรนังทักขีนันจัติสังราชาวีรปะเวรุโธตัปัสสติกุมภนานังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาปิตตสะพาะโวินทนามามหปรา อิท um, ิมันโตสุติมันโตวณัฐมันโตยัสสิโนมุท่ามณะภิกขโมพิภูฐานสติมณังปัจฉิมันจัตทิสังราชาเบรุปะโกปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวอินทนามาหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวณัฐมันโตยัสสิโนมุท่ามณะภิกขโมพิภูฐานสติงวังอุตตรันจัตทิสังราชาคุเวโรตามัสสะสติยะฆานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวอินทนามาหาภรา ิติมันโตจัติมันโตวันนั้นตอสังตินโมทัมงมณานพิฆมุพิขุนังสุติมุนังปุริมาธีสังหะตะรถโตตะกินนาวิรุณะโกปาชิเมนาวิโรบาโคกุเวโรตระนิสังจัตตารโอเตหะราชาสัมันตาจัตโรเทสซาทัตถันลัมนาอัทั้งสุวรรณีกาปินาวัตเว เทสังมายาวิโรธาสาอาควันชาณิกาสะธามายาคูเตนทุเวเตนทุวิภูเจวิภูโตสะหาันทโนกามาเซโตจักกินุคันโทนิคันโทจะปะมาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาการิจิตาเสโนจะคันดโพนารราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมภารุสิวัชสาซาเอเตจันเยจาราชโนคันดาภาสาราจุภิโมทาหมาณะภิกขมุงภิกขุนังสัมพิทิงวันังอาธาคุนาภาสานาคาเวสราสาตัฉกากรัมพันตระอาคูปยคาสายติภิเอยมุนาตระธาจะอาคูนาคยาสิโนเอราวันโนมหนาโคสปะคาสัมพิทิงวันังเอราวันโนเยนะครราชาสหาสาเอราวันโนมหนาโคสปะคาสัมพิทิงวันังเยนะครราชาสหาสา ฮารันติทิพธิชาปักขีวิสุทธิจักคู่เวหายัสซาเตวานามาชปตาจิตตาสุปนาอิติเดสารังอภัยยันตานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมมาการีพุทธโทสนาหิวัจหิอุปวายัญตานาคาสุปนาสารณะมากังสุพุทธังชิตาวารหัตเธนะสัมุทังอสุรสิตาภาตโรวาสวัสเตอิทิมันโตยัสติโนกาลกขันชามาหะพิสมาอสุรธนาเวกสาเวปจิตติสุจิตติจะปะขาราโทนัมจิสหะสัตตันจะภริบุตรตานังสภเวโรจนามัากาสัญเนยอิตวะปริิงเส้นหนังลาหุกระทมุปะข สมโยตานิพทันเตวิคุณาสมิติมนังอาโปจะเทวาสห์เทวาปัทวีจะเตโชโยตานะขมุวารุณาวารุณาเทวาสโมจยาสหะมเมตตากรุณากายิการอากุเทวาเยสสิโนทัสเตสขญาสเมนันตอริโนอิทิมันโตชิติมันโตนัมโตสสิโนโมทัมมานาภิกขมุวิกุลนาสติกิมณังเวทุลจะเทวาสหะริจะอัสมาจะทุไวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาโคปุรักขิตาสุยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรักขิตานักขตาปุ ปุรักขิตวะอาคูมันธวราหกะวัสุนังวัสโวเสทโทสกุปะคะปุริณโททัสเตสังขยาสเปนะนตวานิโนอิทิมันโตชุติมโตนัมโตสัสฉิโนมทามนาภิกขมุภิกขุนังสมิงหุนังอาทาคูสหะภูเทวะชารามคีสิขาริวะอริตกาจโรชาจักุปมะบุภาณิมาสิโนวรุณาสหะธรรมะจักอาจุเตจักเนชะคะสุรยารุจระอาคูอาคูวะสาวะเนสิโนทัสเตสังขยาสเปนะนตวานิโนอิทิมันโตชุติมโตนัมโตสัสฉิโนมทามนาภิกขมุภิกขุนังสมิงหุนังสั สุตมะคีธาวัตุสิกาอาคูอาคูาคมโนวัตุสิกาอาทัทธคูหะนโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารักามห์ปารักาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตสักกายาสเพนารัตมันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะนโตสัสสินโนมุธามนาภิกขมุภิคุณังสุริเวนังสุกากรมห้าอรุณาอาคูเวคานาซสหะโอทาตะไคห้าปามฆะอาคูวิชักะนาสาธามัตธา มัตาเฮารักคาชามิสกายยะสัสิโนฐานายังอาคาวัชนโยทิสาอภิวัติทานเสตสักยยาสเพนาราตวานีโนอิทธิมันโตชิติมันโตนะโตสัสิโนโมธาหมานลภิกขมุงผิกผูนางสัพพิมนังเขมิยาดุตายามากัตฏกาจะยะสัสิโนสัมพิทการามาเสธาโจจินามาจะอาสวะนิมาริโนอาโคูอาทโคะวันเมิตาทานเสตสักยยาสเพนาราตวานีโนอิทธิมันโตชิติมันโตนะมโตสัสิโนโมธาหมานา อภิกรรมุงพี่คู่นางสมุทินหัวนางสัตเทเตเตวานิขญาตเพนนานต่อนีโนมนามันวเยนะอาคันชุงเยจเนสิสาสหะปาวุตธาชาติมักเียร์นงโอขันินะานาสวังทักเคมโอขะตระนังหังจันทังวะอชิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะาบุตเตอิทิมาโตสหะสันนังกุมาโนติโตจะสุทโวปัสสมุทินหัวนางสหสัสพามารโอกนังมหามาราณีสติอุปปันโนชุติปันโนพิสมะกายโยยสัสิโสทัเสธาอิสาระอาคูปเจวะสวัตติโนแต่ท่านจะมัจฉโตอาค้าหะริโตบริวาริโต แตจะสะเพะภิกันเตสิทธิเทวสมงฆมเกมารเสนาภิกขามีปัสสะกาหะสะพินมันทียังเอธะคันทัทธะพันทัทธะราเขณะพันดวัตวะสมันตาประวาเดทะมาบุญจิธาโกจีนังอิธิตะมหาเสนโงเกปันกันหาเสนาเปยสยปานินาจรมะหัจจะสังฆตะวันนงเพราวังเหยาทาววุสโกเวโคธนะยันโตสวิชุโกตันทัสโซปจุทาวัตติสังกุโทอาศยงวะเสตันจะสัพังอภินญะยะวะวัคคิวานะจักขุมาตโตอันเปยสะทาสาวะเกสนิระเตมารเสนาภิกันตาเตวินาทภิกขโวเตตจะะะอปมรุง ตวาบุทธสะสะัสสนังวีตระแขหิปะกัมุงเนสราเวอิชายุงสัพเพวิชิตะสร้างขามาพยาติตายาสจิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกกาเตชะเนโสตา,าเตบทสวดจุละชัยยะปะรกรลนละโมเวพุทธเตชะสารตนะต,ะนตยะธรรมมีกาเตชะปะสิทธิปะสีเท,ทวานารายประปารเมโสตราสิติพรมมาจะอินทาจะจาตุโรกาคัมบีรักกาสะมุทาภูตุงกังคาจะสัพัมมัชยะปะสิทธิพวันตุเต ชัยยะชัยยะทรณิทรณิอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะค่ะคนละตนละนิสัยนิ่ใน,นเสนะ เมรุราชพลนาชีชยยคัมพีรสมพีนาเคินตนาคีปีศัจจภูตการีชยยะทุนิมิตตาโรคีชยะสิงคคีโสธาทานมุขชาชยยะวารุณมุขสาตาชยยะคจำปาทินาคกุระคันถกชยัยัขชคณนัตุรงสุกราผู้ชงสรีหะพยคกีปาชยัยะวารุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุธินาดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยยะธรณีตาเลสธาสุชัยยะชยยะธรณีสันตินสธา ชิชยะมังกาลาตัญญาภาวะเขชิชยะวารุณนยักขเยยักเคนายักเคชิยะชิยะรักเสสุรพุชเตชาชิชยะพรมเมนทัคขนาชิยะราชาธิราชาชัยชยะปัทวิงสัพพังชิยะอรหันต아버เจกัพุทธสาวังชิชยะมหฮสุโรฮโรอรินเทวาชิยะพรมมาจากสุรโค เฉยนาโควิรุณหโกวิรุปัคโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนเตยโยจะคุเวโรวโรโนโปิจะอักขิวายโยจะปาชนโหกุมาโรทัตรัทโกอักธารสะมหาเทวาสิทธิตาปาาัสอาไนโยอิสิโนสาวกาสภา,าชายาราโมภวันตุเต ชยะธรรมโมจะสังโกจะทัสปาโรจะชัยะกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารังชยโยวิบุตสสะสิมาโตอายังมาราสะจปาปิมาโตปราชโยออโคสยัมวิตทิมเทภโมทิตาชยะ ตาทาภะมะขนามเหสีโนชโยวิปุตธสสริมาโตอายังมรัสจปาปิมาโตปราชโยโอโกสยามปุติมันเดปโมทิตาชยะตทาอินทะขณาเหสีโนชโยวิปุตธสสริมาโตอายังมรัสจปาปิมาโตปราชโยโอโกสยามปุติมันเดปโมทิตาชยะตทาเทวะขนามเหสีโนชโยวิปุตธสสริมาโตอายังมรัสจปาปิมาโตปราชโยโอโกสยามปุติมันเดปโมทิตาชยะตทาสุปันนคนามเหสีโนชโยวิปุตธสสริมาโตอายังมรัสจปาปิมโต โตปราชโยโอโคสยัมปุติมนเทปปมุติตาชยะตาทานะคขันาเมหีสีโนชโยวิบุตสสริมโตเอียงมาราสจาบาปิมตโตปราชโยโอโคสยัมปุติมนเทปปมุติตาชยะตาทานสัพรมะครันาเมหีสีโนชยันโตโบธิยามูเรสกยานังนังทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยอหิชย์ยุชย์มังคะเรอปราชิตาปนังเกสิเสษปตะวิปุคะเรอภิเศกีสปปุตตะนาคัปตะโตปมุตติสุนักตังสุมังคะรังสุปปะตังสมุติตังสุขโนสมุขโตจะสุจิทั้งสมาจารย์อิสุปทักกขีัง มนโนกรรมังวะลีทีเตปะทากีนาปะทากีนานี้กตวราระพันตเทปะทากีเนเตอัฏฐารัฐาสุกิตาเวรุณห้าอุตสา,าสเสนาอารุปคสัสกิตาหุนทาสหาสัพเพหิยา,ต,าติผิสุนันตุพลตเยเท,ทวะอสมิงธาเนาอธิกตาธีคายุกา,าสตาหนโตสุกิตาหนโตสัพพัสตานักขันโตสภัสตานักลักขันโตชินาซาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมนโนรัฐายุตตะกกาเรปรวัต สันตุอสรังวะสาวระหกาโรคาจุป,ปัตวาเตสังนิวาเรนตุจัสรพทากายสุข้ังจิตตสุข้ังอรหันตุยาธาะหังบทสวดธรรมะนิยามสุดตังเอวันเมสุดตังเอกังสมยังภะกวาสาวัติยังวิหารติเชเตตะวในกาอานาะกะปินทิกัสะอารามเมตตะโคปะกวาวิกูอมันเตสิ ภิกเวทโวติภัทันเตติเตวิกูภควาโตปจัสสุ่งภควาเอตตะทวจาโอมาตะวิีคเวตตะทัตะนังอนุปตาวาตะทัตะนังทิตาวาสตุธรรมตตาธรรมอิมาตาสาเปเังข่าระอนิจติสั ตัณฑคถตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตนิกรโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอยู่ปัฏฐาวีคเวตาทัคตานังนุปัฏฐาวตาทัคตานังทิทาวาสาตุรโมติตาธรรมะยามตาสาเปสังขาราทุกขาติตังฑคัตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจตตตตติิิิิอุุนนกกรรสสััพพเเงขขาาาทวววะะ ปทาวาตาทักขตา낭ถีตาวาสัตุตตมติตาธรรมยมตาสาวาเปธรรมะอนัตตาติตังตาทักขโตอวิสัมพุจติอวิสัมเมติอวิสัมพุจตวะอวิสัมเมตวะอาติกเรเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิภัจจติอุตานิขารติสาเปธรรมะอนัตตาติเยธรรมาวาจาภะคะวะอาตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกับรัตคาถาอติตังนาคนาวาคเมยนาปฏิการเขียนนาคตังบุคคลไม่ควรทำตามสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตังไปหินันตังอปัตตันจ่านาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอัสังกุปังตังวิธานะภรามเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้าในที่นั้นย่อมแต่แจ้งไม่งอนแกนคอนแฟนเขาควรพาะกุาการเช่นนั้นไว้อาเชวะมากิจจะมาตับปังโกชัญญามรณะสุเวความเพียรเมื่กิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้หน้าหินโนสังคารันเตนะมหาเสนาหน้ามาจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมาจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหะเรมาตาปิงอหุอระตะมาตันทิตังตังเวพัทเทกะราตโตติสันโต อาจิคาเตมุน่นีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ด้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราติดเดียวก็ได้ชม บทสวดธรรมะสังเวคะปัจเวคณะสัเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตส,สังมายามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท h, มน้มรณะ,ะปริโยสานะมรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมออน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวอายังไงโยอาจิรงังร่างกายนี้ม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณชุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงคารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตสังถาราสังขาราขทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทวายธรรมมีนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมองสุโข,ขความเข้าไปสง,งบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันตีจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวห่างมริซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือน นัตถเมีเอตัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุสลังกํมังสัพเพหิพาเตหิกตังบนยังโนอนโมทันโตสุนันโตพนโตเยเท,ทวะอัศมิงถาเนอธิคตาธิคายุกาสะทาหนโตสุขิตาหนโตทุกขปะปมจ,จันโตมาตาปิตาสุขิตาหนโตทุกขาปมจ,จันโตสัพเพสัต สัพเพยาติกาสุกิตาหุนโตทุกขะปมุตฉันโตสเพอายาติกาสุกิตาหุนโตทุกขะปมุตฉันโตสเพปิสาสัพเพยาสัพเพเปตาสุกิตาหุนโตทุกขะปมุตฉันโตสเพอาจาริโยปัชชายาสุกิตาหุนโตทุกขะปมุตฉันโตสเพนาคตาสุกิตาหุนโตทุกขะปมุตฉันโต สัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขะบมชจันตุสัพเพสมัมมติดังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมบริสโตอคัน,นติมายะอิติภะคะวานโมบริสโตอคัน,นติมายะอิติภะคะวานโมบริสโตคัน,นติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาทีนี้ทูกไปคะเลยโพิคะเลแต่ยิ่งแต่หิ่งต,งต,งตาธรรมมาทานในนามพวันตุบูชิตาสโสทิงกโรเตหวิหารวันทะเลเทราจัมมันมาชานาวากาจะพิกโวสารามีกาจะทา,านาปฏิจะอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะาอิสลาสปานาปูตาสุกิตาพว,วันตุเตชาลาปูชาเยปิจะอันทัซัมพาวาสังเสถชาตาอัทโวปาริกานิยานิกังธรรมวรังปริจเตสเพปิทุกขสการตุสังญยัง ขาตุจีรังสตังธมโมธมัทราสปุคะลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธยะจาริตายะจ่อัมเิรักตุสตัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปวเวทิเตสปะสัพสนนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพโหตหาสนีสัมมาทารังปวเวชันโตกาเรเทวะปวัสตุวุทิภาวยาสตานังสมิทังเนโตเมธนิงมาตาปิตาจอัตตาชังนิจังรักขันตุพุทธกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุปสัพพทา เทวตาอุโยชนะขถาทุกัปตาจันิทุก้าปยาปตาจันิปยาโซกปตาจันิโสกะหตุสักปโนเอตาวตาจะอมิหิสัมปตังปุญสัมปตังสาเบเทวานุโมทันตตสัพพสัมปสิยาฐานังทานตุสัทธายาสิังนะคัตุสัพพาภาวนาพิตาหุตุขัันตุเทวตาคตาสุคาระถาหตุสัพพังสุงคาังนขันตุสัพพเทวตาสัพะุธานอุภาเวนาสสทีหุตุนีันาตังหุตุสัพพังสุงคารังนะขัตุสัพพเทวตาสัพพ พระเทวทตาสัพพสังการอนุภาควนาศสี่หุ่นโถนิรันตรังสัพเพบุษทาภรัพปตาปัจเจกานันต์ยพลังอรหันตานเตชะนะละข้มทานเสัพพโซสัพเพบุษทาภรัพปตาปัจเจกานันจะยพลังอรหันตานเตชะนะละข้มทานเปสัพพโซสัพเพบุษทาภรัพปตาปัจเจกานันต์ยพลังอรหันตานเตชะนะละข้มทานเปสัพพโซสัพเพบุษทาภรัพปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานเตชะนะ เรตระคังพันธามีสัพโซสัพเพปุทาภราปตตาปัจเจกนันจะทางภรากั้ตามแต่ชนะระคังพันธามิสัพพะโซสัพเพปุทาภราปตตาปัจเจกนันจะพลังอัลลันตานเตชนะระคังพันธามิสัพพะโซสัพเพปุทาภราปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอัลหันตานเตชนะระขังพันธามิสัพพะโซ ด้วยอน,นาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพิพิธมนนี้ ข้าพเจ้าขอนมเกล้าทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุกิจพระบระมราชีนาถพระกราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์าลัยขอที่ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล,งแล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงาม ธรมาษาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิศาสตร์พรน้อมส่งอนุภาพแห่นมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรีฐีทั้งหอยไทยและหายล,ลาลรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อุเรศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอศักดิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกป,ประการเถิด